ก็ยากหน่อยนะครับทำคนเดียว ติดทั้งยากติดทั้งแตงนะครับ มันสูงนะครับเลยดึงให้มันห่างเพื่อติดมันจะได้พอดีนะครับ มันสูงตั้งมาน่าจะสองเมตรครับ ปันวันไหนแล้ว ก็อยู่ได้ครับไม่อะไรเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยกลัวผีอะไรเท่าไหร่แต่ก็กลัวอยู่บ้าง ปกติสัญชาตญาณคน อะไรที่ไม่เห็น จะปล่อยกลับหน่อย จริงมันก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วก็ดึงให้ตึงเอา ง่ายไม่ต้องยิ้มได้ ไม้เก่าๆไม้ใหม่ก็ได้นะครับ ไม่นานครับประมาณสองสามเดือนอันนี้เรา จะได้ตึงๆหน่อย ออกกันนะครับ โอเคมีสองไก่ครับทำไปเลยครับสองสองไก่ครับ นะครับ ไม่ต้องผูกเลยครับเอาปากไปแล้ว ผูกเชือกข้างๆก็ได้แล้ว ก็พอดีครับสำหรับวันนี้ ดึกนิดหนึ่งแต่ก็ทำทันอยู่ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่ติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ